ฉันแต่งงานกับโฮห้องมาหลายปีแล้ว ความรู้สึกเป็นเหมือนกาวเสมอ คนอื่นอดไม่ได้ที่จะอิจฉาเมื่อเห็นมัน ในวันนี้มีคนรับใช้คนใหม่ในบ้าน ยุ่งและยุ่ง ฮงเบื่อ ฉันคุยกับเขา พี่จางคุณมาจากไหน ฮีห้อง ถาม จองจี้มีแผ่นหน้าใหญ่ นอกจากนี้ยังมีไฝสีดำขนาดใหญ่ใต้มุมตา เขาตอบขณะที่เขายุ่งอยู่กับงานที่เขาทำอยู่ ฉันมาจาก SF Village อะ คุณหญิง คุณอยู่ในชีวิตที่ดี พบสามีที่มีความสามารถและดีเช่นนี้ ไม่เหมือนสามีของฉัน ถ้าไม่มีความสามารถก็ต้องพึ่งพาฉันให้ออกมาทางงาน ดูมือของฉัน ฮีห้องมองไปที่มือที่หยาบคายของเขา และเขามองไปที่มือขาวเล็กๆของเขา ริมฝีปากบ่นและยิ้ม ความรู้สึกเหนือกว่าผุดขึ้นในหัวใจของฉัน แน่นอนว่าเธอก็เข้าใจเช่นกัน ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการหยั่งรู้ของฉันเอง ฉันพบสามีที่ดี ทันใดนั้นพี่จางก็หยุดสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ ดวงตาสามเหลี่ยมยืนคว่ำคิ้วของเขาขมวดคิ้ว คุณนาย คุณต้องระมัดระวัง มันเป็นประโยคที่ไม่มีเหตุผล มันกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของฮีห้อง ทันที ฉันจะระวังบางสิ่งบางอย่าง คุณต้องการ นายทรมานประสบความสำเร็จ เขาหล่ออีกครั้ง ผึ้งป่าและผีเสื้อเหล่านั้นไม่ได้รับอนุญาตให้ฝูงขึ้นฝั่ง ฮีห้องบ่นริมฝีปากและยิ้ม ดูนี่วางใจได้ หลายปีแล้ว สามีของฉันตายกับฉัน เธอไม่เคยปิดบังมันจากฉัน แน่นอน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมายังมีผู้หญิงที่ริเริ่มไล่ล่าพวกเขา แต่เธอปฏิเสธ คุณยังเด็กเกินไป พี่จางยิ้ม พึมพำฮีห้องไม่มีความสุขเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ดี คุณหมายถึงอะไร จองชีรีบส่ายหัว รอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ใช่ มาดามฉันไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของคุณหรือ เราทุกคนเป็นผู้หญิง ต่อไปพี่จางเริ่มวิเคราะห์เหอหง เธอบอกว่าเมื่อผู้ชายรักใครสักคน ความรักนั้นตายแล้วมีชีวิต ฉันไม่รักมันอีกต่อไป มันเหมือนกับการขว้างปูนปลาสเตอร์หนังสุนัข แม้ว่าฮีห้องและวงโบจะแต่งงานกันมานานกว่า10 ปีแล้ว ถ้าความสัมพันธ์ดีก็ไม่มีการทะเลาะวิวาท แต่ผ่านไปนานคุณจะเหนื่อยเสมอ และผู้ชายก็โลภความสดชื่น ตอนนี้มีสาวสวยอยู่ข้างนอกมากขึ้น เพื่อหาเศรษฐี ทุกวิธีถูกสร้างขึ้น มันไม่เหมือนในทีวีเหรอ ฮีห้องรู้สึกสมเหตุสมผลเล็กน้อยเมื่อได้ยิน ฉันอดไม่ได้ที่จะพยักหน้า เขาพูดถูก มาดามปีนี้อายุเท่าไหร่ อายุ35 ปี แม้ว่าผู้หญิงที่คุณดูเด็กและสวย เขาจะอายุ30 ปีมากที่สุด ผู้หญิงสามารถ30 กากเต้าหู้ ผู้ชาย31 ดอก นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปีกระวาน ฮีห้องฟังคำพูดที่พุ่งออกมาของพี่จาง ฉันอดไม่ได้ที่จะตีกลองเล็กๆในใจของฉัน เขามองตัวเองในกระจก แม้ว่าเธอจะยังเด็กและสวยงาม แต่ท้ายที่สุดเขาก็อายุ30 ปีเช่นกัน คุณจะเปรียบเทียบกับเด็กสาวพวกนั้นได้ยังไง นอกจากนี้เธอยังถูกสามีของเธอเอาใจใส่มาหลายปีแล้ว และกลายเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ฮ่าฮ่า จะไม่มีอะไรทำ ฉันสูญเสียความสามารถทางสังคมไปนานแล้ว ถ้าสามีไม่ชอบตัวเองวันหนึ่ง อย่าร้างตัวเอง แล้วฉันจะทำอย่างไร หัวใจของฮีห้องเริ่มตื่นตระหนกมากขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นก็ลุกขึ้นจากโซฟา คว้ามือของซิสเตอร์จาง คุณจะต้องช่วยฉัน พี่จางบอกฉันว่าฉันควรทำอย่างไรตอนนี้ ไม่ต้องกังวลครับคุณหญิง ฉันจะช่วยคุณ ซิสเตอร์จางสอนให้เธอรอสามีกลับบ้านทุกวัน พวกเขาทุกคนต้องตรวจสอบเสื้อผ้าของเธออย่างละเอียด รองเท้าและโทรศัพท์มือถือ ดูว่ามีข้อมูลที่คลุมเครือหรือไม่ นี่เป็นขั้นตอนแรก ที่รักฉันกลับมาแล้ว วองโบกลับจากที่ทำงาน สิ่งแรกคือการกอดโฮหัง แน่น สามีภรรยาแยกทางกันเป็นเวลา1 ศตวรรษ ฮีห้องกอดสามีของเธอ ดมกลิ่นรอบตัวเหมือนสุนัขล่าเนื้อ กำลังมองหาเบาะแส ภรรยาคุณมาทำอะไรที่นี่ ไม่เป็นไร วงโบโมคิดมากขึ้น เขาเข้าไปในบ้านด้วยความไม่ซาบซึ้ง จากนั้นฉันก็เข้าห้องน้ำเพื่ออาบน้ำ ใช้ประโยชน์จากอ่างอาบน้ำของวอง โบ ฮีห้องเป็นเหมือนสุนัขล่าเนื้อ ฉันค้นเสื้อผ้าของสามีทั้งหมด ฉันหยิบโทรศัพท์ออกมาอีกครั้งและตรวจสอบทีละคน เปิดข้อความของวอง โบ ฉันเห็นข้อความจากผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสปริง บลอสซัม ที่รักของฉัน คืนนี้คุณน่าทึ่งมาก ฉันจะตายอย่างมีความสุข ขอบคุณที่ส่งกระเป๋าถือมาให้ฉัน ชอบมาก โฮฮังไม่อยากจะเชื่อสายตาของเขา สามีของฉันจะทรยศเขาได้อย่างไร นี่ไม่เป็นความจริง แม้ว่าเธอจะพยายามทำให้ตัวเองเป็นอัมพาตอย่างสิ้นหวัง แต่ข้อมูลอยู่ตรงหน้าคุณอย่างชัดเจน เธอกลั้นน้ำตาดูประวัติการแชทของทั้งสอง ฉันพบว่าสามีของฉันอยู่กับผู้หญิงคนนี้จริงๆ ผ่านมา3 ปีแล้ว วันนี้เป็นวันเกิดของผู้หญิงคนนี้ด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่โมกลับบ้านเพื่อรับประทานอาหารเย็น ปรากฏว่าฉันไปกับเธอ ฮีห้องฟังเสียงน้ำในห้องน้ำ และเสียงเพลงที่สามีของฉันฮัมเพลง ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะรีบเข้าไปเผชิญหน้ากับสามีของฉันทันที แต่เธอรู้ดี เมื่อใบหน้าฉีกขาด สามีของเธอจะหย่ากับเธออย่างแน่นอน เธอยังไม่อยากสูญเสียเธอไป ไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากเธออย่างแน่นอน คืนนี้ ฮีห้องบังคับยิ้ม แซงทามเป็นหลงรักวังบนตามปกติ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนเที่ยงคืนฉันฝันกลับมา แต่เขามักจะแอบร้องไห้ วันรุ่งขึ้นวังปอไปทำงานตามปกติ ฮีห้องซ่อนตัวอยู่ในบ้านและร้องไห้ มาดามคุณเป็นอะไร ฮีห้องเห็นพี่จางร้องไห้ยิ่งกว่า 5. ซิสเตอร์จาง เมื่อวานฉันคิดว่าคุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระ วันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง ถูกต้อง คุณรู้อะไรไหม ใบหน้าของน้องจางค่อนข้างน่าเกลียดในเวลานี้ ดวงตาสามเหลี่ยมเหลือบมองฮี ห้อง เขาก้มศีรษะลงอีกครั้ง พี่จางบอกฉันหน่อย ฉันจะไม่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณพูด และฉันจะไม่ปฏิบัติต่อคุณไม่ดี 5. นั่น ก็ได้ ซิสเตอร์จางบอกเหอหง แม้ว่าเขาจะยังใหม่กับโลกใหม่ แต่ยังมีสิ่งที่ต้องรู้ วันก่อนเขาเดินทางไปต่างประเทศ เห็นว่าวองโบย้ายไปอยู่กับเซียวซานจริงๆ เขายังสั่งว่าเขาไม่ควรพูดออกมา มิฉะนั้นให้ยิงปลาหมึก โอ้คุณหญิงแม้ว่าฉันจะขาดแคลนเงินด้วย แต่ดูมาดามสิคุณอยู่ในความมืด ฉันช่วยไม่ได้ เราทุกคนเป็นผู้หญิง คุณมักจะดีกับฉันมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันอยากเตือนคุณเมื่อวานนี้ ดวงตาของเหอหงเต็มไปด้วยน้ำตา มือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ คุณรู้อะไรอีกบ้าง บอกฉันทั้งหมด ฉันแอบฟังพวกเขาในวันนั้น ผู้หญิงคนนั้นให้กำเนิดลูกให้สามีของเธอจริงๆ ตอนนี้เด็กๆอายุมากกว่า1 ขวบแล้ว มาดามคุณต้องวางแผนตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ฮีห้องไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ คนข้างหมอนของเขากลายเป็นคนแบบนี้ นึกถึงหลายปี ดูเหมือนว่าเขาจะรักตัวเอง แต่เขาเก็บตัวเองไว้ในความมืด เธอเกลียดมันมาก ฉันต้องการฆ่าเธอ คุณนาย ในช่วงเวลาวิกฤตคุณต้องโหดเหี้ยม สับหญ้าและกำจัดราก คุณต้องคิดเกี่ยวกับมัน มิฉะนั้นคุณจะไม่ได้รับเงินสักบาทในภายหลัง นายเป็นนักธุรกิจ เขาคำนวณมาก ใช่ เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กที่เรียบง่าย จะไม่มีอะไรทำ แม้ว่าจะหย่าร้าง สามีให้เงินเยอะ แต่เงินจะหมดเสมอ ฉันควรทำอย่างไรกับลูกชายของฉันเมื่อถึงเวลา หญิงคนนั้นก็ให้บุตรชายแก่เขาด้วย พี่จางพูดถูก โหดเหี้ยมในช่วงเวลาวิกฤต วันนี้ จิตใจของฮีห้องเต็มไปด้วยคำพูดของพี่จางซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีเพียงความคิดเดียวในใจของฉัน ฆ่าเขา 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 แค่ปลอมตัวว่าถูกโจรขโมย ทรัพย์สินของสามี3 วันต่อมาในคืนที่มีพายุฮงถึกฤทธิ์สอดเข้าไปในหัวใจสามีของเธออย่างหนัก ก่อนที่วังป่อจะเสียชีวิต ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ภรรยาคนโปรดของเขาฆ่าเขาจริงๆ ฉันถามไปเรื่อยๆ ทำไม ทำไม ฮีห้อง เยาะเย้ย เล่าถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ช่างเป็นผู้หญิง เด็กอะไร ฉันไม่ได้มองหาผู้หญิงที่นั่น ฉันคนเดียวกับคุณ คุณยังพยายามโกหกฉันอยู่ ลมหายใจของวงโบค่อยๆอ่อนลง ผมของโฮห้องยุ่งเหยิงเหมือนคนบ้า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง สำหรับเธอ ฆ่าชายคนนี้1,000 ครั้งก็ไม่มากเกินไป ใครปล่อยให้เธอหลอกลวงตัวเอง จงชีได้แย่เรื่องของคุณออกมาแล้ว ฉันยังเห็นข้อมูลนั้นด้วยตาของฉันเอง คุณยังต้องการปฏิเสธมัน ใบหน้าของวองโบเปลี่ยนเป็นสีแดง ปิดหน้าอกของคุณ เลือดไหลลง แม้ว่ามีดนี้จะไม่ได้ใส่จนสุด แต่มันถูกสอดเข้าไปในหลอดเลือดแดงใหญ่ เลือดไหลเข้ามา หวังป๋อบอกเขาก่อนที่เขาจะตาย ไม่มีคนรับใช้ใหม่ในครอบครัวเลย มีแม่บ้านเพียงคนเดียวโอแมน ลู และสามคำที่ฉันรักคุณ มือของโฮห้องเต็มไปด้วยเลือด การแสดงออกน่าเบื่อ ส่ายหัว สิ่งที่คุณพูดไม่เป็นความจริง เขาปฏิเสธที่จะเชื่อว่าเขาฆ่าคนผิด เคาะประตูของน้องจางอย่างบ้าคลั่ง น้องจางคุณออกมา จางเจียออกมาเร็ว ฮ่าฮ่า คุณบอกฉัน แม่บ้านหลิวชายชราน่าจะตื่น เดินออกไปพร้อมไฟฉาย เห็นโฮหุงเปื้อนเลือด เขาตกใจ มาดามคุณเป็นอะไร มีบางอย่างเกิดขึ้น ให้ฉันถามคุณพี่จาง พี่จางไปไหน ดวงตาของฮีห้องเบิกกว้าง ตะโกนใส่แม่บ้านโอแมน ลู มาดามบทอะไร มันเป็นภรรยาของสาวใช้ที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกของเราเมื่อไม่นานมานี้ ฉันเป็นแม่บ้านคนเดียวในบ้านของเรา และคุณเลิกจ้างคนรับใช้ทั้งหมดเมื่อปีที่แล้ว คุณบอกว่าพวกเขาไม่ทำสิ่งต่างๆอย่างระมัดระวังเหมือนฉัน เป็นไปไม่ได้ ไม่มันจะไม่ โฮฮังนั่งอยู่บนพื้นด้วยก้นของเขา ความกลัวถูกเขียนไว้ในดวงตาที่ว่างเปล่าของเขา เขาค่อยๆมองขึ้นไปชั้นบน แสงสีแดงจางๆปรากฏขึ้นที่ด้านบนของบันได ไฟสีแดงกระพริบ กลายเป็นระฆังที่ดูเดือด ใบหน้าของวิญญาณที่ดุร้ายนั้นน่าเกลียดชัง ปล่อยเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก ฮีห้องไม่สามารถกลั้นไว้ได้อีกต่อไป เธอฆ่าสามีที่รักเธอมากที่สุดจริงๆเธอรีบขึ้นไปชั้นบน เขาหยิบกริชและแทงเข้าไปในหัวใจของเขา เสียชีวิตข้างวง โบ ปรากฏว่าเมื่อปีที่แล้ว โฮฮังเลิกจ้างคนรับใช้ทุกคนในครอบครัว หนึ่งในนั้นคือเด็กผู้หญิงชื่ออาหง ขอร้องให้เธออย่าเลิกจ้างตัวเอง เพราะสามีของเธออาศัยอยู่ในโรงพยาบาล ต้องการเงินเร่งด่วนสำหรับการรักษา การเป็นคนรับใช้ในตระกูลวังสามารถมีค่าคอมมิชชั่นได้มากมาย แต่ฮีห้องไม่ได้สนใจคำวิงวอนของห้อง เลย อดไม่ได้ที่จะถูกไล่ออกและเขาก็หักเงินเดือนของเขาด้วย หลังจากนั้นไม่นาน สามีของหงเสียชีวิตในโรงพยาบาล อกหักห้องจบงานศพสามีของเธอ เขาสวมชุดสีแดงแขวนคอตัวเอง หลังจากนั้นอาหงก็กลายเป็นฆาตกร มาที่บ้านของวอง โบ เปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ของสาวใช้ซิสเตอร์จางเพื่อทำให้ฮีห้อง สับสน ฮีห้องสอบถามสามีของเธอ จะเชื่อเรื่องไร้สาระนี้อย่างผิดพลาด ในที่สุดสิ่งนี้ก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมดังกล่าว ผีเป็นตัวหลอกลวงมากที่สุด คุณต้องระมัดระวัง